Aliens No One Will Save You เอเลี่ยนต่างดาวผู้มาเยือนจากนอกโลก No One Will Save You เป็นภาพยนตร์สยองขวัญแนวไซไฟที่เล่าถึงบลินหญิงสาวผู้แปลกแยกจากสังคม ที่ต้องเผชิญกับการบุกรุกของสิ่งมีชีวิตต่างดาวในเมืองเล็กๆของเธอ โดยที่ดูเหมือนว่าไม่มีใครในเมืองสังเกตเห็นการลุกลานนี้เลย แม้ว่าผลกระทบของมันจะชัดเจนมากก็ตาม ภาพยนตร์ยังได้นำเสนอดีไซน์ของเอเลี่ยนสายพันธุ์หลากหลายรูปแบบ ในขณะที่ภาพยนตร์เอเลี่ยนสมัยใหม่ส่วนใหญ่ มักจะพยายามที่จะทำลายภาพลักษณ์แบบเดิมๆของเอเลี่ยน และรูปลักษณ์ของพวกมัน แต่ No One Will Save You กลับยึดติดกับรูปแบบดั้งเดิมหลายอย่าง ในเรื่องของดีไซน์ของเอเลี่ยน ที่แสดงให้เห็นว่าพวกมันมีรูปลักษณ์เป็นเกรย์คือมีรูปร่างคล้ายมนุษย์สูงยาว หัวโตและดวงตาโต นอกจากนี้ยังมีรูปแบบอื่นๆ เช่น บางตัวมีขนาดใหญ่โตมโหฬารคล้ายแมงมุม ขณะที่บางตัวก็มีรูปร่างเล็กและว่องไวทำให้มันสามารถลอบไล่ล่าบลินภายในบ้านของเธอได้อย่างคล่องแคล่ว อีกทั้งพวกมันยังมีพลังแม่เหล็กไฟฟ้าที่แข็งแกร่ง มีประสาทสัมผัสที่เฉียบคม ทั้งสายตาและการได้ยิน รวมถึงพลังจิตและการเคลื่อนย้ายวัตถุ ในช่วงท้ายของภาพยนตร์ แสดงให้เห็นว่าเอเลี่ยนใช้พลังจิตเข้าถึงความทรงจำของบลินและเลือกที่จะปล่อยเธอไป หลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับอดีตอันน่าเศร้าของเธอ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกมันอาจจะมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ แม้ว่าสีหน้าของพวกมันจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกมันจะแสดงออกถึงอารมณ์ของพวกมัน ด้วยการสั่นสะเทือนเป็นจังหวะ และรูปแบบของภาษามือก็เป็นได้